ดีครับ สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวครับผมนะ ตรงเส้นที่จะไป ออกไปสุวินทวงศ์เนี่ยผม ตรงเส้นคุ้มเกล้าเนี่ยผมนะ ไป เราจะพาดูบรรยากาศ นี่ครับผม แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าประมาณ 5 โมงแล้วผม นี่บรรยากาศทุ่งนาสีเขียว ดอกไม้เหลืองอร่ามเลยครับผมนะ นี่นะ แล้วเราพาชมทุ่ง นู่นดอกไม้ก็ข้างทางนะผม ฝั่งนู้นเดินไป เดี๋ยวจะพาเดินชมทุ่งนะ ทุ่งนาสีเขียว สวยๆ บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนานะ นี่ครับผม นี่เขาก็จะปลูกใส่มะอึเนี่ยครับผม ฟักทอง นี่ปลูกผักกาดนะ เราจะพาเดินชมทุ่ง ดูนกครับผม ดูนก นกก็มีครับผม ดูนกก็มี นี่ทุ่งนา โอ้โห ไป เราก็จะไปเดินลงไป ดูนกครับผม ดูนก นกก็มีครับ นก บรรยากาศ โอ้ แสงตะวัน เราจะพาดูป่า นี่ครับนะ นู่น โอ้ ทุ่งนาสีเขียว นี่ครับ เราผ่านมา นี่ ถ้ามีเบ็ดกบใส่เนี่ยครับผมนะ นี่ ถ้ามีเบ็ด โอ้ นี่ นี่นะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงกบเขียดร้องนะผมนะ ไม่มีเสียงกบเขียดร้อง นี่ เดี๋ยวดูนก ดูนก ตรงนู้นเป็นสระน้ำ ตรงนู้นเขาเป็นบึงสระน้ำนะครับนะ เราจะมาเดินดูทุ่งนา นี่ ตะวันกำลังจะตกดินนะผม ประมาณ 5 โมงกว่าๆ นี่ แล้วก็จะเป็นทางรถไถที่เขาเข้าไปนะครับผมนะ ทางรถครับผม ไถนา นะ เราจะเดินไปดูฝั่งนู้นสักหน่อย เดินดูบรรยากาศ นี่ ทางทุ่งนาเลยผมนี่ เขียวขจีไปหมดเลยนะ เนี่ย แล้วเราจะเดินไปดูตรงนู้น นู่นมีนก นกเอี้ยง นกอะไรครับผม ทั้งสองฟากฝั่งเลยครับผม นู้นยาวถึงหมู่บ้านเลยผมนะ อันนี้ก็เป็น ริมทางริมถนนครับผมนะถนนของ ถนนคุ้มเกล้า อันนี้ก็จะเป็นคันนา ทางนี้ครับ นี่ครับผมเครื่องบินนะ เครื่องบินลำใหญ่ๆเลยครับผมนะเครื่องบิน เพราะว่าตรงนู้นมันเป็นสนามบินสุวรรณภูมิครับผมนะ สนามบินสุวรรณภูมิก็เป็นลงตรงนู้นนะ บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ ตรงนู้นเขาจะสร้างเป็น โกดังหรือเป็นร้านอาหารไม่รู้นะชมวิวทุ่งนานะ ตรงนู้นเขาจะทำ ตะวันก็ กำลังจะ รับขอบฟ้า ทุ่งนา เขียวขจี ตรงนี้ก็ยังเหลือเป็นทุ่งนาให้รับชมอยู่นะครับผมทุ่งนา ยังไม่มีตึกรามบ้านช่องขึ้นเท่าไหร่นะตรงนู้นก็นู่น ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะเป็นป่าเป็นทุ่งนาอยู่ เพราะว่าตรงนู้นเป็นสายไฟแรงสูงนะ ตรงนี้จะออกไปสุวินทวงศ์นะครับผมนะ ไปสุวินทวงศ์ ก็จะมี ต้นไม้ ดอกไม้นี่ร้านอาหาร จิ้มจุ่มหม้อดินตรงนี้ได้บรรยากาศ ทุ่งนาสีเขียว ได้บรรยากาศเลยตรงนี้ นะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ข้าวกำลังออกรวงนะผมนะ อีกประมาณสัก เดือนหนึ่งได้เกี่ยวนะ อีกประมาณเดือนหนึ่งอะได้เกี่ยวเลย ดูแมลงหวี่ครับผมแมลงหวี่ มาอีกแล้วลำหนึ่งครับผมนี่ นะโอ้ เครื่องบิน ลำใหญ่เลย เราจะยังไม่ไปดูตรงนู้นนะ <laughs> ขี้เกียจเดินครับผมนะ จะให้ดูบรรยากาศตรงนี้พอ นาเขียวเขียวสวยๆ นะ เราจะลองเดินไปดูฝั่งนู้นดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ทุ่งนาสีเขียว แต่มันเป็นข้าวที่ เป็นข้าวเจ้าที่มันไอ้นั่นเกี่ยวเร็วนะผมนะ 3 เดือนเขาก็ได้เกี่ยว เพราะว่ามันไม่เหมือนข้าวนาปีนะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเป็นข้าวนาปังนะ ข้าวนาปังมันจะได้ 3 เดือนเกี่ยว เพราะว่าปีนึงเขาทำสามรอบนะผมนะ โอ้ ตรงนู้นเขากำลังหมักหญ้าอยู่นะ ตรงนู้นก็ ตรงเขาก็หว่านแล้วกำลังขึ้นนะ พอเกี่ยวนี่เสร็จปุ๊บเขาก็เกี่ยวตรงนั้นต่อเลย ตรงนี้เขาก็หว่านต่อนะ ตรงนี้ก็ที่โล่งๆ ที่นะ ที่เห็นน้ำ เขาก็จะหว่านข้าวต่อเลย เพราะว่าเขาจะไม่ให้ขาดต่อเนื่อง เพราะว่านาปังมันก็ เขาก็จะทำต่อเนื่องกันเลย เขาโชคดีครับ ที่มีติดริมคลองนะ เขาทำไอ้เนี่ย เราจะเดินไปดูตรงนู้นไป โอ้ มีนกนะ นกเอี้ยงนะ เราจะไปดูนก มีนกเอี้ยงอยู่ นี่นะ เออ มีผักกระถินด้วยนะผมนะ นั่นผักกระถิน ยอดกระถินงามๆ ไป เราก็จะเดินไปดูริมถนนฝั่งนู้น เราก็ให้ดูแค่นี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสระนะ สระบัว แต่ก่อนเป็นสระบัวนะ แต่ตอนนี้เขาอันนั้นแล้วนะ โอ้ มีปลาด้วยครับผม มีปลาด้วย โอ้ เลี้ยงปลาด้วยนะ นี่ มีปลาด้วย โอ้ ปลา นี่ ปลาพะงับพะงับเลยนะ นี่ตรงนี้ เห็นนะ โอ้ ปลาบ้อนจอมจำเลย ปลา มีปลาด้วย นี่ เห็นไหม เห็นปลาไหม ปลานิล เออ ปลานิลมันลอยคอขึ้นมานะ เขาเลี้ยงปลาด้วย นี่ยอดกระถินนะผมนะ นี่ยอดกระถินงามๆ เลยนะ นี่กำลังออกยอด โอ้ งามนะ ยอดกระถินนะ นี่ น่าจะเก็บไปกินกับส้มตำนะ โอ้ น่าอร่อยมากเลย แล้วก็มีป่ากล้วยด้วย ทุ่งนา มีป่ากล้วยแล้วผม มีกล้วย กล้วยนะ ไป เราก็จะกลับแล้ว เราก็จะจบการรีวิวพาชมสวน ชมทุ่งนานะ ธรรมชาติ ธรรมชาติที่ยังเหลือให้เห็นอยู่นะผม ในเมืองนะผมนะ แถวเขตคุ้มเกล้านะผม แล้วก็จะมีทุ่งนาสีเขียวให้ชมบรรยากาศอยู่ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟ เรามาตั้งร้านกาแฟตรงนี้ ร้านกาแฟนะ นี่ก็เป็นแปลงผัก แปลงผักกาดนะ ก็เป็นร้านกาแฟ นี่ดอกไม้สีเหลืองอร่ามนะครับนะ โอ้ อร่าม สวยงามเลยครับผม สู้กับแสงตะวันเลยครับผมนี่ งาม โอ้ย งามงามครับผมนี่ ตัดกับทุ่งหญ้า ไม่ใช่ ทุ่งข้าว ทุ่งนาข้าวนะผมนะ นี่สวยๆ งามเลย งาม โอ้โห ดอกเหลืองๆ อร่ามเลย นี่ครับผม นี่ดอกทองอุไรนะ ทุ่งนาเขียวๆ เลย ครับผม ก็ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะ คลิปหน้าจะพาไปชมที่ไหนนั้น หรือจะไปรีวิวที่ไหนนั้น ให้ดูก็คอย <coughs> ติดตามชมดูนะครับผม อันนี้ทิดผันออนทัวร์ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ